กินมั่ง
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
อืมขาวเที่ยงไปขาวบาย
มี ตำบักหุ่งเนาะ
เบอร์
ตำบักหุ่งมีข้าวปุ้นแล้วก็มี ทอดปลาทอดปลาทอดปลาสลิดแล้วก็ต้มยำปลา
ลูกลูกแปลมันสวดมนต์นะ
ปลาเบิกเนาะ
สวดมนต์น่ะคือสวดเขมร
แซ่บๆนำกันเด้อ
สวดมนต์นั้นสวดมนต์ดูดีปืน
พุ่นไปนั่งพุ่นทางเทิงพุ่น
สวดมนต์ดูดีปืน
อยากใช้ดอกชีนนะ
อืม แม่ลูกศิษย์เอาให้ลูกแม่ลูกศิษย์เอาให้ลูกแม่
เด้อะอะ เอาใส่กรอกบ่หรือเอาลูกชิ้นเอาใส่กรอกอะอันยังก็เอาติลูกอะ
อืม อ่ะนั่งนั่ง
ดาดแล้วก็ดาดทิชชู่ม้วนลงไป
ไปเอากระดาษเช็ดสู้มาไปลูกไป
เขาหุ้งเลยแบบ
อย่างเงี้ย
นี่ข้าวเหนียวนี่
อืมยัง
กินติใช่ไหมกินติ
อยากเขาขออี
งั้นเขานั่งค่ะ
นางกับอายหั่นเนาะน้องนะครับ
จะขอไปเจียมันก็ได้
เขาหุ้งเลยเหรอ
น้องน้ำบักละ
โอ้ย
เนี่ยบัวมาระวังล้างเบาเปล่านั่นจะไปถือเด็กถือเด็กนั่น
ไปยานกันใส่กรอก
เอาบัวมาตักต้มปลาเนี่ย
อืม
อืม บ่ลงบ่ลงบ่ลง
อืมเอาไปเอา
พัดลมตก
อืมไป
อ้าวหันกล้อง
ไม่ย้ายอีก
หืม
ไป
เป็นตาหักแท้
ไปเอาโหลด เราก็ว่าก็บ่ไปว่างไว้
ไหนนะแก้วอ่ะ
อืมตาหักเนาะเออจังหวะที่เป็นตาหักบ่
ปุ่นไปเดี๋ยวขอสิมันบังขอได้ปุ่นไปว่างไปเบื้องนั่นเออ
แก้วอ่ะ
ไปเอาจานมาแบ่งปลามาผีดิเออ
ร้าน
ให้ลูกชายอาจารย์
โอ้เอาเอา หามาป้าอาจารย์ไม่ได้หา จานจานมาแบ่งเอาป้าเนี่ยไปให้ป้าให้ลูก
เดี๋ยวหัวร้านแตกจะได้
ถอยแนวเอาถอยออกก่อนดูไป
ไป
ไป ไปก่อน
ไป
ไป อืมเออนั่งหันแหละ
ตลกอยู่ไกลแต่มองหู
เออเออเนี่ยเอา พอต้องหูป่าบ่กินดอกพากันกินดอกป่าปวดเข่าอยู่เนี่ย
อาจารย์ไม่อาจารย์ไม่นะ
ป้าทอดพี่ไอ้มึงถึงอยู่บ่แล้วเอาโหลด
เยอะ
อืมกำลังอาจารย์มา
ถึงหยิบไปแล้วไม่ต้อง
อาจารย์มาลูก
ไม่ต้องมาทุก
แบ่งปลาให้ลูกนี่ลูก
หยิบถึงถึง
ป้าเหรอว่าแม่
บ่ท้องดอก
หยิบไปแล้วตัวเดียวก็
เอามา
ไม่ต้องใส่หรอกมันเลยเกะกะ
เอา
เอามาพี่จานไม่
เติมมันกับไก่
เนี่ยใส่ให้
ลูกมา
เนาะ
ป้าพี่จานไป
เติมมันกับไก่เนาะ
อืม อืมอืม
ยับออกที่ไหนแล้ว
พ่อได้น้องพ่อได้พ่อได้เอา
น้ำกันน้ำกัน
อืม
อืม
อืม กินลูกกินกินพ่อกันกิน
อืม ไปลงมือ
เออยิบเอาโหลดบวงซอยยิบเอา
นี่พักไรเอ็มแบ่งไปให้เรา
จอยระว่างไม่สิทิ่มปากจะหันป้ายมันแหลมนั่นลูก
มีอย่างเส้นผมมาแต่ใส่ในอุตส่าห์
เออ อืมจอกไปไปเบื้องน่ะจอกนั่น
เบื่อ
เอาบวงนี่เอาให้มันครบกันนะบ่เอาไปให้บานาเป้าแน่บวงนี่
เบื่อ
นี่แหละ
มีแต่บ่แป้ละเอา
อืมอืมเอาบ้านเลยน้องเนาะ
เอา เอาไป
มาลง
เบื่อค่ะ
อ่าไล่ป้องไอ้ร้านน่ะ
ปุ่นเขามันกินอยู่ปุ่น
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
หาเลย
ไอ้
มามามา
มาลูกมา
หมีอ่ะ
อีมีมันบ่แม่นไปได้ยุ่งหลังบ้านพุ่นบ่
อืมจะหักเลยเนาะ
เนี่ยขยันด้วย ไปไล่ยุง
อืม
เอาที่ละลูกยายก็ตักเอาที่
อะไรก็จะหาที่วาง
อืมโอ้ยถอดไฟปลาแห้ง
เนี่ยปลาเนี่ย
โอ้ถอดไฟปลาแห้ง
อืม ไม่ยังป่าจะปะ <laughs> มาปีนเถอะ
มาปีนห้อง
ถอดไฟปลาแห้ง
กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ายสองเด้อเด้อนี่
อะไรอ่ะ
ฮะ
อืม
<laughs> จะว่าเว้าลงหนาลงหลังอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
มันทอดดีนักเลยไอ้จ้า
เอามากิน
ไม่ใช่ป้อง
บ่เข้มบ่จะมาโอ่งอ่ะ
อ่า
แม่อยากกินพี่
ไปเอาปลามาเนาะไปเอาปลาอยู่น้องเนาะ
อีหูเลย
มามา
บ่ลำตอด
มาว่า
อืม
ค่ะตำหมูบ่เข้มบ่
มา มามา
อืม
เอาเงี้ยคงข่อยซะนะ
แซ่บแซ่บผู้แซ่บ
มา
ใช่ครับ
มา
อืม
มามา
เนี่ยเอาลูกเนี่ยเอา
อืมอาศัยมีก็เด้อพี่น้องกินข้าวกันเด้อบัดนี้
อืม
อืม